เริ่มต้นกันที่ความไม่สงบบริเวณแนวชายแดนไทยกับเมียนมาเป็นผลจากการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มต่อต้านซึ่งยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องอยู่ในพื้นที่บริเวณชายแดนด้านจังหวัดตากค่ะล่าสุดพบความเคลื่อนไหวของกะเหรี่ยง KNU เข้าไปยึดฐานที่มั่นของกองทัพเมียนมาซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอำเภออุ้มผางของไทยได้อาวุธจำนวนมากค่ะ ทหารสหภาพกะเหรี่ยง KNU บุกเข้ายึดค่ายมอคีเป็นที่ตั้งของกองบังคับการควบคุมยุทธการที่ 13 ส่วนหน้าของกองทัพเมียนมาในอำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านแม่กลองคีตำบลโมโกรอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะ ปฏิบัติการในครั้งนี้ถูกทหารเมียนมาตอบโต้ก็เลยทำให้กะเหรี่ยง KNU ต้องเสริมกำลังจากกองกำลังป้องกันกะเหรี่ยงแห่งชาติยึดค่ายมอคีได้สำเร็จนะคะ กะเหรี่ยง KNU อ้างว่าได้สังหารทหารเมียนมา 8 นายควบคุมตัวผู้บังคับการฐานมอคีเอาไว้ได้ เสียงปืนของการสู้รบได้ยินมาถึงฝั่งไทยแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบมาถึงฝั่งไทยค่ะเนื่องจากการสู้รบอยู่ห่างจากชายแดน ผู้นำระดับสูงของสหภาพกะเหรี่ยง KNU ระบุว่าการสู้รบจะขยายเป็นวงกว้างตราบใดที่กองทัพเมียนมายังไม่ยุติปฏิบัติการทางทหารและโยกย้ายทหารออกนอกจังหวัดเมียวดีและกอกะเหร่ นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเปิดเผยว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นยืดเยื้อมานานกว่า 4 เดือนค่ะแต่ยังไม่เห็นผลกระทบต่อการทำสัญญาระหว่างไทยกับเมียนมาที่จะนำพาแรงงานข้ามมาทำงานในไทยอย่างถูกกฎหมาย 17 เมษายนนี้เมียนมาจะเปิดสะพานให้ข้ามไปมาโดยไม่พักค้างคืนได้
ดีงาม
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระหว่าง2ประเทศที่ซบเซามานานกว่า 2 ปี สำหรับการสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมากับสหภาพกะเหรี่ยง KNU เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายปี 2556 ค่ะกองทัพบุกเข้าไปยึดบ้านเลเตอร์ก่อในจังหวัดเมียวดีซึ่งเป็นเขตพื้นที่อิทธิพลของ KNU เนื่องจากอ้างเหตุผลว่ามีการฝึกฝนกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF เคลื่อนไหว โดยเกิดการปะทะกันระหว่างสองฝ่ายมาโดยตลอดนะคะ โดยในปี 2558 แม้ว่ารัฐบาลเมียนมาและกลุ่ม 10 ชาติพันธุ์ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้เคยทำสัญญาหยุดยิงร่วมกันไปแล้วค่ะ